ปุ๊กลุกลุยธุรกิจใหม่ เพื่อผู้หญิงไทย Lardy vita vitamin Plus ปรับสมดุลสวยจากภายในสู่ภายนอก ครบจบในกระปุกเดียว โลดเล่นในวงการบันเทิงมานาน จากนางงามสู่นางเอก ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ ที่พิสูจน์แล้วว่าเธอคือตัวจริง ล่าสุดเจ้าตัวผุดโปรเจกต์เพื่อสนองความต้องการของผู้หญิงไทย ที่ต้องการดูแลตัวเอง สวยครบจบในกระปุกเดียว กับผลิตภัณฑ์เพื่อผู้หญิง Lardy vita vitamin Plus เน้นการดูแลปรับสมดุลร่างกาย รวมไปถึงบำรุงผิวให้ผุดผ่องสมวัย พร้อมยืนยันว่าถ้าสินค้าไม่ดีจริง เธอไม่ทำอยู่แล้ว
ต่างในร่างกาย แล้วก็ช่วยเกี่ยวกับสาวๆ หลาย ๆ ท่านที่เราใช้คำว่าสาวๆ นะคะ เพราะว่าเราอวยลูกค้าอยู่เป็นวัยทองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเข้าสู่วัยทอง มีการอารมณ์แบบว่าร้อนวูบวาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอารมณ์สวิง สามีซื้อให้ภรรยาทานได้แบบว่าเราเริ่มเห็นภรรยาเริ่มอารมณ์สวิง เดี๋ยวอารมณ์ฉุนเฉียวเงี้ยซื้อให้ภรรยาทานได้เพราะว่าตัวเนี้ยค่ะช่วยปรับสมดุลต่างๆ ปรับอารมณ์ต่างๆ ในร่างกายค่ะ แล้วก็ช่วยเรื่องผิวด้วยค่ะ ช่วยเรื่องระบบหมุนเวียนในร่างกาย แล้วก็รวมถึงสตรีที่เขาเรียกอะไรนะคะ ประจำเดือนมาไม่ปกติ หรือว่าปวดท้องประจำเดือนก็คือเป็นยาสตรีสำหรับสาวๆเลยค่ะ
เรียกว่าไม่ใช่แค่วัยทองก็ได้กินได้ทุกวัย
ใช่ก็คือตั้งแต่แนะนำตั้งแต่อายุตั้งแต่แบบ 25 เป็นต้นไปค่ะ ที่จะช่วยเรื่องแบบเหมือนปรับระบบปรับสมดุลทุกอย่างในร่างกายเราค่ะ
อืมกินยากกินง่ายยังไงบ้างปุ๊ก
กินง่ายมากค่ะ เช้าเม็ดเย็นเม็ดจบเลยค่ะ แล้วก็ช่วยเรื่องผิวด้วยทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ
อืมอ่ะให้ปุ๊กฝากหน่อยค่ะกับคนที่สนใจ
ให้ฝากแล้วเหรอ
อ่ะเธออยาก
ขายอะไรอีกดีอะแม่
ขายอะไร
ลูกค้าอยู่ตรงนี้ด้วยอะ partner อยู่ตรงนี้ด้วยอะ
อ่ะเธออยากขายอะไร
ขายอะไร
อ่ะพูดเลย
ค่ะขายอะไรอีกดีคะพี่หนิง
อ่ะตั้งใจทำตั้งใจทำเนาะ
ตั้งใจทำมากก็คือเป็นสูตรที่เหมือนเภสัชคือหนูว่าอยากได้อาหารผิว
คือปุ๊กก็ไปส่วน
อาหารสุขภาพอาหารร่างกายที่ตัวเดียวจบทั้งระบบข้างในและระบบข้างนอก
อืม
แล้วเราก็เลยคุยกันกับเภสัชให้ออกสูตรตัวนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ที่จะเป็นสูตรที่คือไม่ต้องไปนั่งกินหลาย ๆ กระปุกอะคือกระปุกเดียวคือจบเลยตั้งแต่ข้างในจนถึงข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อแสดงกระปุกเดียวก็เห็นผลเลยใช่ไหมเริ่มเริ่มเห็นผล
ก็หนูว่าถ้าทานสม่ำเสมอก็คือจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ รวมถึงหนูเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครที่เคยทานแบบเหมือนยาที่บำรุงสุขภาพอยู่แล้วอะเราจะรู้ว่าแบบเหมือนร่างกายเมื่อเราได้รับวิตามินที่มันถูกต้องปรับสมดุลข้างใน คือถ้าข้างในมันดี มันส่งผลสู่ข้างนอกอยู่แล้วด้วยค่ะ
อืมเรียกว่า
ลงทุนเยอะไหมคะ
ลงทุนไม่เยอะค่ะ เรามี partner น่ารัก ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกใช่ป่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์จริงๆ หนูเคยทำแบรนด์ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าเป็นฝั่ง beauty เป็นฝั่ง
อ่า
เครื่องสำอาง แต่ว่าอันเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เป็นอาหารเสริมค่ะ
ทำไมปุ๊กถึงมาแบบหันมาทำธุรกิจ อาหารเสริม
คือหนูว่าอาหารเสริมปัจจุบันมีเยอะมากแล้วอาหารเสริมที่มันดีกับเราในแต่ละช่องทางอ่ะมันก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีช่องทางของมันแต่ว่าเราอยากผลิตหนึ่งอาหารเสริมที่คนไทยทั้งคนที่มีกำลังทรัพย์มากหรือกำลังทรัพย์น้อยสามารถที่จะทานได้อันนี้ค่ะก็คือตั้งราคาไว้แบบน่ารักมากๆเลยค่ะที่กระปุก590
อืม
บาทค่ะ
จับต้องได้
จับต้องได้แล้วก็มีทั้งหมด30 เม็ดค่ะสามารถทานได้ตั้งแต่15วันจนถึง30วันเลยถ้าบางคนกินวันละ1เม็ดก็คือสามารถทานได้30วันเลยค่ะ
เรียกว่าปุ๊กเองก็มีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนใช่ไหมกับการ
ใช่ค่ะก็อยู่ตั้งแต่แบบช่วงคิดสูตรหรือว่าแบบพัฒนาสูตรต่างๆค่ะ
ตัดสินใจยากไหมการที่จะมาเป็น partner หรือทำธุรกิจตรงเนี้ยเพราะซึ่งตลาดมันเยอะอยู่แล้ว
คือหนูมองว่าถ้าสินค้าเราดีจริงแล้วคนแล้วกินแล้วเห็นผลจริงหนูเชื่อว่ามันจะเกิดการบอกต่อค่ะแล้วก็คืออย่างตัวหนูเองคือทุกคนก็รู้ว่าเราไม่ได้มานั่งทำอะไรง่ายๆคือหนู30กว่าแล้วอะกว่าจะผลิตสินค้าแต่ละอันอะเราคิดแล้วคิดอีกเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดมันไม่ดีหนูไม่ทำอยู่แล้วค่ะ
เห็นว่ามีช่วงโปรโมชั่น
มีช่วงโปรโมชั่นเหรอ
390
สามอ้าวเหรอ
เออ
ลูกค้า390ตอนนี้ได้เลยใช่ไหมคะพี่หนิง
เออ
ให้พิเศษเลยกี่เดือนคะกี่เดือน ช่วงแรกเหรอ ก็ช่วงแรกนะคะ
ให้ติดตาม
partner บอกว่าให้390นะคะรีบซื้อกันก่อนที่ราคาจะขึ้นค่ะ
ซื้อตุนกันไว้ได
ซื้อตุนกั้นไว้ได้คุณพี่ก็ทานได้นะ
เอาผู้ชายทานได้ด้วย
จริงใช่ค่ะมันจะทำให้เราสวยใช่
ผิวก็จะดี
<laughs> ผมไม่อยากสวยผมไม่อยากสวย
นั้นเนี่ย อ่ะให้ปุ๊กฝากกับคนที่สนใจ
ก็ฝากผลิตภัณฑ์อาหารเสริมผู้หญิงชิ้นแรกของปุ๊กลุกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆทุกคนด้วยนะจ๊ะลาดี้ค่ะ
เรียกว่ากินแล้วมันก็จะอารมณ์ดีไปเที่ยวทะเลผิวมันก็จะสวย
ใช่ก็คืออารมณ์ดีปรับสมดุลก็คือลาดี้มาจากคำว่าลาดีความไม่สวยความสุขภาพไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
<laughs> ไม่ <laughs> ลาดี้มาจาก lady ค่ะ